ต้องไปแสดงความยินดีนะคะกับหนุ่มคนนี้นะคะต้องบอกว่าได้รับรางวัลคว้ามาถึง 3 รางวัลในงานคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 18 นะคะนั่นก็คือพีพีกฤษฏ์นั่นเองค่ะ มีรางวัลอะไรบ้างเห็นว่าตื้นตันจริง ๆ เลยเพราะแฟนคลับ support ดีมากเลย เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกจากเขากันค่ะ
ครับผมดีใจที่แฟนๆ support เรามากขนาดนี้ เพราะว่าปีที่แล้วเราก็ได้รางวัลมาด้วย แล้วปีนี้ก็ได้ติดต่อกันนะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออดีใจจริงๆที่แฟนๆ support พีจริงๆ support บิวกิ้นด้วย support แปลรักฉันด้วยใจเธอด้วยครับ หายเหนื่อยหายเหนื่อยอยู่แล้วครับคือสำหรับโปรเจกต์หน้าๆหรือว่างานถัดๆไปของพีพี่รู้สึกว่าพี่อยากทำให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอยู่แล้วครับผมเพราะรู้สึกว่าคือ เรา respect แฟนๆตรงที่ว่าถ้าเขา support เรามากขนาดนี้เราอยากจะทำผลงานดีๆออกไป return เขากลับไปเหมือนกันครับ ไม่ได้อาจจะไม่ได้มี goal ว่าแบบพี่จะต้องได้เล่นอันนี้พี่จะต้องได้เพลงอย่างนี้อย่างงู้นนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่รู้สึกว่าอยากจะทำงานหน้าๆให้มันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ในแบบของเราในความเป็นตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ก็กดดันบ้างครับผมก็รู้สึกว่าพอเราต้องหาอะไรใหม่ๆ เป็น element ใหม่ๆ เพื่อมาใส่ในงานใหม่ๆของเราอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกกดดันบ้างแล้วก็รู้สึกว่า ก็เราอยาก up standard ของเราขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือมันจากแฟนๆด้วยจากตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมตัวเราเองเราอยากทำผลงานให้มันดีที่สุดอยู่แล้วครับก็ไม่ถึงกับระงับไปเลยครับผมก็พยายามคิดอยู่เหมือนกันว่าจะหาจังหวะไหนช่วงเวลาไหนที่จะไปเรียนครับผมเพราะว่ามันก็คือหนึ่งใน goal ที่พี่อยากจะไปเหมือนกันครับก็อาจจะมีช่วงสงกรานต์ครับผมอาจจะไปได้พักอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเป็นช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ยบิวกิ้นเขาจะไปกับครอบครัวเขาทุกปีครับผม
ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้ง 3 รางวัลที่คว้าไปในงานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะไม่ว่าจะเป็นนักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม คู่จิ้นยอดนิยม และก็ยังมีนักแสดงชายยอดนิยมอีกด้วยนะคะ เป็นปีทองของเขาจริง ๆและก็รอติดตามว่าผลงานหน้าจะมีอะไรใหม่
ใช่
ๆ หรือว่าจะทำอะไรแบบว่าให้แฟนๆนะคะ ได้คอยแบบว่าชื่นอกชื่นใจได้คอยเชียร์กันแบบนี้สำหรับพีพีกฤษฏ์ค่ะ